ครับผม Mon_taechin นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม Pakvarayu ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โฟกสุธิมาค่ะ
ออมสินสุพิชาค่ะ
แต่ละคนมาจากซีรีส์เรื่องอะไร
ครับผมก็เราสองคนนะครับมาจาก Mission to the Moon ครับ หรือว่าภารกิจพิชิตจันทราครับ
จันทราใช่ครับ
ของพวกเราค่ะ
ค่ะพวกเรานะคะ ใครจะพูด
สามสองหนึ่ง
น้อง
ค่ะ เราสองคนนะคะมาจาก Your Apple เธอที่รักของฉันค่ะ
อ่า
งั้นขอเริ่มจากสองสาวก่อน
ครับ
แสดงว่าอันนี้คือเป็นภาคต่อหรือเปล่าจาก Apple My Love
ใช่ค่ะ
ภาคต่ออยู่แล้วเป็น
เป็นภาคต่อ
อืม
ภาคต่อของความสัมพันธ์ของคริสกับการนะคะจากการที่เป็นแฟนคลับไปเป็นแฟนคลับแล้วที
อืม
สู
เฮ้ย
เนี้ยเอ้ย
่เฮ้ยเอ
เขามีคำพูดด้วยนะ
มีลูกเล่นเขามีลูกเล่น
เออ
อ
แล้วทีเนี้ยก็จะเป็นความสัมพันธ์จริงๆแล้วของคนที่เป็นแฟนกันเป็นเรื่องราวความรักต่อจากนั้นค่ะ
นี่เป็นแบบว่ามันเป็นตัวภาคต่อจากนิยายมีการเขียนเพิ่มเติมใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นคนเขียนบทชุดเดิมค่ะใช่
ใช่ค่ะ คนเดิม
อืม
เขาอิงจากไหนอิงจาก Omeorm-โฟคหรือว่าอิงจาก
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
จริงเหรอตอนอ่านอิงจาก
ไม่อิงจาก Omeorm-โฟคหรอก
Omeorm-โฟคเหรอไม่ใช่ไหม
ไม่น่านะ ไม่จริง
เออ
ก็เขาอิงจากรูปแบบความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นของคริสกับการเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ไปขยายความต่อว่าเขาเนี่ยคนแบบเราอะถ้าสมมติว่าคนแบบเรา
อืม
คนแบบเราด้วย
คนแบบคริสกับการเนี่ยถ้าคุณการโตขึ้นจะเป็นไงนะถ้าคุณคริสเติบโตขึ้นจะเป็นยังไงนะแล้วความสัมพันธ์น่าจะเป็นไปในทิศทางไหน
เพราะจริงๆการเป็นแฟนกันของจบทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้าภาคที่แล้วมันก็โอเคแล้วมันจบแบบการเป็นแฟนกันแล้วแต่จริงๆแล้วการเป็นแฟนกันมันแค่จุดเริ่มต้นเองนะคะ
อื
ใช่ค่ะ
ม
เออแล้วจุดเริ่มแสดงว่าพอจุดเริ่มต้นมันจะต้องมีแบบว่าความสัมพันธ์ทั้งหวานทั้งขมอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่า
มาหมดค่ะ <laughs> ตลกปกฮาด้วยล้อเล่นค่ะ
เอ้า
อืม
ด้วยก็มีบ้างก็มีบ้างค่ะทุกคนก็คือครบรถแน่นอน
ใช่ค่ะ
แล้วแก๊งเพื่อนแก๊งพี่แต่ยังมีชีวิตอยู่ไหม
ยังอยู่เหมือนเด
ยังมีนี่ไงอยู่ข้างๆนี่ไง
ิมยังอยู่เหมือนเดิมนี่ไงพี่เขาก็มาสองอัน
อ่ะเรียกว่าเราควบหมดทุกอย่างรับทุกทางเลยพักมอน
ใช่
รับทุกทางครับช่วงนี้
ผมเจดฮะ
นั่น
สวัสดีครับผมโตครับ
นั่น
<laughs> นายล่ะ
ก็ยังกลับมาได้
ว่าไงครับน้องการ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่โต
ก็นอกจากความสัมพันธ์ของเราแล้วก็ยังมีความสัมพันธ์ของ
แล้ว
คู่เพื่อนสนิทอีกคนนึงที่ตอน่นี้เขาก็เติบโตเหมือนกันเราต้องดูว่าแบบว่าความสัมพันธ์เขาจะเป็นยังไงค่ะ
อ่าใช
ครับ
แล้วทางพี่ๆเนี่ยมาป่วนให้เขาดีขึ้นหรือว่า แตก
พวกเราสาย support อยู่แล้วครับ
อ๋อ
คือจริงๆเหล่าเพื่อนก็แน่นอนว่าสาย support อยู่แล้ว
โอ้โห support แล้วก็รวยไปด้วยกัน
แล้วก็ซับน้ำตาไปพร้อมๆกันก็
เฮ้ย
เอ้ยอันนี้เขาบอกรวยอันนี้ซับน้ำตา
เอาละ
อ่ะแล้วอย่างนี้เราได้อ่านบทได้อ่านอะไรเรียบร้อยหมดแล้วหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
แล้วเป็นไงแบบรอบเนี้ยมันจะซีนหวานมันจะหวานกว่าเดิมไหมพี่ออม
มันก็ต้องหวานกว่าเดิมอยู่แล้วค่ะ
เขาถามพี่นะ
อุ๊ย
อ๋อล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ตอบก็ได้ อ้าวตอบเร็ว
ยังไง
ไม่ให้เขาตอบ
เออซีนร้อนมันจะร้อนกว่าเดิมด้วยหรือเปล่า
ไง ก็จริงๆตอนนั้นมันแค่การ
เริ่มต้น
จีบกันเองนะแต่อันนี้เราเป็นแฟนกันแล้วอ่ะ
ว้า
โอ้ย
มันก็ต้องโตขึ้นหรือเปล่า
เออ
แต่จีบกันก็พัฒนาไปไกลอยู่นะ
เออ แค่อันนี้แค่จีบเองนะคะเนี่ย
แค่จีบกันนะเนี่ย
เออหมายถึงว่าชีวิตจริงตอนนี้เหรอ
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ลืมไปหมายถึงว่าอ๋อเรื่องราวต่อจากนี้อ๋อพูดผิดไปนิดนึง
อ่า
หมายความว่าแล้วแบบยังไงมันจะร้อนกว่าเดิมไหม เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอพี่โฟ
ว้ายตายแล
อย่างเงี้ยเลยอ่ะมัน
้ว
เออ
แฮกแฮก
ขนาดนั้นเลย
ก็มันเติบโตขึ้นแล้วความสัมพันธ์มันพัฒนาทีนี้มันก็ต้องใกล้ชิดกันมากขึ้นมันก็ต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้วค่ะใช่แต่ว่าเป็นประมาณไหนก็อยากให้ทุกคนติดตามค่ะ
เออ อืม
แล้วรอบนี้คุณการจะมีโอกาสมีเพื่อนเพิ่มขึ้นไหมคะ
ว้าย
จะเฉลยเออมี
มีละ มีเอาเป็นว่ามี
แต่ แต่จะมาในรูปแบบไหนเป็นใครนะคะ
อ่ะยังไงเนี่ย
จะเป็นเพื่อนที่ดีหรือเป็นเพื่อนที่
เออ
ดี
แบบเออ
ดี พอแล้วค่ะเดี๋ยวหลุด
เออ อ่ะก็เรา ตอนนี้เราเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วสำหรับการถ่ายทำ
ก็ตอนนี้คือก็เตรียมร่างกายให้พร้อมเริ่มตัดผมเมื่อวาน
เริ่มตัดผมแล้ว ใช่ เปลี่ยนลุค
เออใช่พี่ถึงรู้ก็เลยถาม
เป็นลุคใหม
เริ่มเปลี่ยนลุคเอ่อ
ว่า ทำไมเราถึงต้องรอบนี้แบบว่าเราถึงต้องมาในลุคผมสั้น
อืม เออ
ก็มันเติบโตขึ้นตัวละครมันก็ต้องเปลี่ยนกันบ้างคนเราเนาะแบบว่า
อืม
พัฒนาการแบบมันต้องมีพัฒนาการกันบ้าง
อ่า
อ่า
แต่ถ้าเรื่องจริงส่วนตัวคืออยากตัดผมสั้นอยู่แล้ว
อยากผมสั้นอยู่แล้วเป็นทุนเดิม
อ่า
เป็นที่เดิมค่ะก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อเขาโตขึ้นแล้ว character เขาพัฒนาขึ้นหนูคิดว่าการตัดผมสั้นก็น่าจะเหมาะกับเขาในช่วงเวลานี้แล้ว
อืม
อื
ใช่
มอาจจะพูดถึงคู่เรามันจะเป็นเรื่องของการให้กำลังใจกันในรอบนี้มันจะต้องมีการแอบให้กำลังใจกันอีกหรือเปล่า
อันนี้ไม่แอบแล้ว
ใช่รอบนี้
อันนี้เป็นการให้กำลังใจกันจริง
เราสองคนจะไม่ค่อยแอบแล้ว
อ๋อเวลาการให้กำลังใจของคริสกับการเขาต้องทำยังไง ในเรื่อง เออ
ๆเอย
เออ
อ๋อการกอด
อันนี้แบบตัวอย่างแบบ soft soft
<laughs>
example
soft
ตัวอย่างแบบ pilot แรก pilot แรกเออเรียกได้ว่าแต่ก็คือแฟนๆได้แบบเต็มอิ่มแน่นอนรอบนี้
ภายในแรก แน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะ
อ่าเอาย้ายมาทางของฝั่งคู่นี้บ้าง
ครับ
ครับ
เฮ้ยอ๋อยัง
พี่โตพี่เจดว่าไงคะเฮ้ยไม่ใช่คนละเรื่อง
อ๋อ
ครับ
แล้ว
เรื่องของเรามันเป็นยังไงมันทำไมดูจากการแต่งตัวมันดูล้ำเหลือเกิน
ครับ ก็เรื่องของเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับภารกิจพิชิตจันทราครับก็ผมรับบทเป็น
Mission นาวี
ใช่ฮะ
เอ้ายังไง
<laughs> ครับผมก็เป็นนาวีฮะแล้วก็
เป็นศศิน
ครับผมแล้วก็เป็นเกี่ยวกับพีเรียดนิดนึงซึ่งแน่นอนละแต่งมาอย่างเงี้ยแน่นอนว่าเขาเนี่ยแหละฮะมาอาจจะเป็นอยู่ในอดีต
อื
ใช่ครับผมคือ
นะครับ
ม
องค์รัชทายาทครับ
นานก็เป็นลูกพญานาหมื่น
อ่า เออ
ท่านคุณขอรับขอรับ
เฮ้ย
นะ
เริ่มเลยเหรอตอนนี้
เฮ้ย
ใช่ก็เป็นเกี่ยวกับพีเรียดครับแล้วก็เหมือนเป็นภารกิจที่ใครสักคนหนึ่งจะต้องทำให้สำเร็จ
เออ
อืม
ครับ
แล้วภารกิจนั้นมันจะขนาดไหนคะมันจะต้องแบบแฟนตาซีขนาดไหน
จริงๆ จริงๆมันมีครบทุกรสในภารกิจเลยนะครับเวลาเราจะทำภารกิจภารกิจหนึ่งแล้วก็ภารกิจนี้แน่นอนว่าคุณจะได้ทั้งความ comedy ความดราม่าแล้วก็ความโรแมนติกมันจะอยู่ในภารกิจเนี้ยฮะ
ทั้งหมด
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมคิดว่าในมันเป็น micro series ใน10ถึง12นาทีที่ทุกคนจะได้ดูครับ คุณจะได้อิ่มเอมคือใน 10 ถึง 12 นาทีนั้นอาจจะมีน้ำตาหยดออกมาก็ได้ครับ
อ
เออื
ม
ครับ
แล้วเราจะมีเสียงอย่างอื่นร้อนมาไหมแบบเช่นอ้าแบบ
เฮ้ย
ฮะ
กรี๊ดเสียง
อ๋อ
อ๋อเฮ้ยต้องมีอยู่แล้วเพราะว่า
อ๋อ
ต้องมีอยู่แล้วฮะเพราะเขามาจากไอ้นี่ฮะอดีต
อ่า
เออ
ก็จะแบบเฮ้ย
เออ
ก็ต้องมีอยู่แล้ว
แล้วเราล่ะคะเราคืออะไรเราอนาคตของเขาหรือเปล่า
โอ้ยต้องให้เขาตอบแล้วครับ
ก็เป็นอนาคต
โอ้ย
โอ้
อยู่แล้วครับ
น
เออ
แล้วปัจจุบันนะครับ
ะ
ก็เป็นเหมือนกันครับ
อ่านิดนึงนะครับ ครับ
แล้วยังไงเอาที่แล้วคุณก็สร้างประวัติศาสตร์แบบในป่า
อืม
สะเทือนไปแล้ว
ครับผม
รอบนี้คุณจะไปที่ไหน
รอบนี้เราจะสร้างประวัติศาสตร์
เฮ้ยพูดไม่ต้องจริงจัง
ใน อ๋อ
คุณจะไปทำที่ไหนถล่มนะคะคุณมา
เออจริงๆแล้วติดตามที่ภารกิจของพวกเราดีกว่าครับเพราะ
อ่า
อ่า
ว่าจริงๆมันเกิดจากการที่เขามาจากอีกยุคหนึ่งเนอะแล้วมันก็เป็นการข้ามภพมาเจอกันมันก็อาจจะ
มันจะไปที่ภพไหน
เออเออมันจะพบไหน
แล้วเราจะมีโอกาสได้ไปเขาไหมเพราะว่าเขามาขอหางเรื่องเราแล้วเราจะไปขอหางเรื่องเขาไหม
เดี๋ยวไปถาม
เขาพบไหนไม่รู้ค่ะเราพบรักเราพอแล้วค่ะเรา
ฮะ
อุ้ย
เออโอ้ย
มีนัดกันก่อนด้วย
เออยังไงล่ะเขาพบรักแล้วเราพบอะไร
เราพบเจอ
อะไรอ่ะ
ท่านคุณขอรับ
อะไรอะ
โอ๊ยโอ๊ยไปหมดแล้ว
เนี่ยแหละตอนนี้เราเจอ
อาศัย
ไม่มันเป็นหมวก
ไม่
เขินจนไส้
พี่ว่าทำ
อ๋อ
หลุด
ดีๆทำดี
อ๋อ อ๋ออ๋อไม่ใช่นะ
เออ
อ๋อขอโทษ
เราให้เกียรติการสัมภาษณ์นิดนึง
อ๋อ
อย่าขำสิ
อ๋อ มันกำหมัดอยู
อ๋อ
แต่ว่าเรื่องนี้
่
นึกว่าที่มาหมวกครับผม
สนุก สนุกแน่นอนอ่านแล้วก็รู้สึกแบบว่ายังไงก็สนุก
ครับ
แต่ค่ะทางฝั่งนี้เขาบอกซีนร้อนของเขาก็ร้อนแล้วซีฝั่งเราซีนร้อนมันร้อนไหม
เราไม่ร้อนเราเรียกว่าลาวา
ๆโอ
อุ้ย้
มันจะมาทุกขนาดนั้นเลยเหรอ
กับ โอ้โห
มันจะมีอะไรไปได้มากกว่าที่เคยเป็นอีกเหรอ
อ๋อไม่มี
โอ้
อ๋อ
อย่าเพิ่ง
ไม่เป็นอะไรเป็นอะไร
แหมแล้วก็เต็มที่ครับผม
ไอ้หรอวะ
เออเพราะรอบ
รับรองว่าจะมีได้มีรอยยิ้มในการดูแน่นอนครับ
ครับ
รอยยิ้ม
ขนาดสัมภาษณ์อยู่คุณยังมีรอยยิ้มเลย
รอย ยังมีรอยยิ้มเลย
อะไรที่เหรอคะ
ยิ้มมุมปากครับผม
ในยิ้มยิ้มไป
แล้วเราจะมีโอกาสได้เห็นซีนน้ำตรงน้ำตาของเขาบ้างไหม
ครับผม
มี
โอ้โหผมบอกเลยว่าน้ำตาเหมือนน้ำท่วมในเรื่องนี้
อืม
คือใน 10 ถึง 12 นาทีที่ควรจะได้ดูอะผมอยากให้แต่ละซีนก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ด้วย
เช่น
หมอน
อะไรอีก
ทิชชู่
อะไรอีก
อ่า
ถังดับเพลิง
อ่า
โอ้โห
อ่าเลย
ว่าพี่ว่าเรา
ยังลาวาอยู่
เออเราดับ
ลาวา
ดับดับดับเพลิงมันดับลาวาไม่ได้นะ
ไม่ใช่ฉีดพี่ถอดเสื้อมันร้อน
อ๋อ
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 เอาแล้วถังดับเพลิงมาไง
เออ
ก็ฉีดแช่แข็งไว้ไงมันร้อน
อ๋อ
เอ
มาก
ครับ
อ แล้วมียังไงอีกคะเตรียมแค่นี้เหรอ
ผมว่าเตรียมประมาณนี้ดีกว่าครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันครับ
เตรียมประมาณนี้
อ่ะสุดท้ายให้บอกหน่อยสิให้นิยาม ซีรีส์เราหน่อยสิ spoil แฟนๆคนละหนึ่งประโยค
โอเค
เป็นคำสร้อยที่
ก็สำหรับซีรีส์ของพวกเรานะครับ มันเริ่มมาจากคำสร้อยคำหนึ่งที่มันบอกว่าความตายตายได้สองแบบครับคือตายทางกายกับตายทางความทรงจำนะครับ
ครับ ครับ ไกลด้วยความทรงจ
ซึ่งการตายแบบใครสักคนหนึ่งเขาจะตายแค่อย่างเดียวครับ แล้วเขาต้องทำภารกิจหนึ่งให้สำเร็จ เราก็เลยได้เจอกันครับ แล้วก็มันจะจบยังไงเป็นยังไงให้ติดตามที่ภารกิจพิชิตจันทราของพวกเราครับก็ฝากซีรีส์เรื่อง
ำครับ ครับ
Mission to the Moon ด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะได้ครบรสในซีรีส์ของเรานะครับครับ
ใช่ครับ ครับ
ออม-โฟคค่ะ
อ่ะใครก่อนดี
เป็นไงคะแอปเปิล
ค่ะเอาพี่ก่อนเลยอ่ะ
รอบนี้จะเป็นยังไงคะ
อ่ะ ก็ Apple รอบนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เราเสิร์ฟทุกคนแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าจะเสิร์ฟ
มาทุกสายพันธุ์
มีกี่รสก็เราคอยดูกันค่ะ
เดี๋ยวป้อนเดี๋ยวเคี้ยวให้เลยค่ะพี่รอกลืนอย่างเดียวพอนะคะ
น่าน อืม
เออโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
ะ